เมนูกับข้าวแลงพวกเฮามื้อนี้ก็สินำเสนอเป็นเมนูต้มอึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ต้มอึ่งตัวใหญ่ๆ ใส่ใบบักขามอ่อนเนาะจ้ะ ซดฮ้อนๆ แซ่บๆ เนาะค่ะ ใส่ใบบักขามอ่อนส้มๆ ห่วยๆ จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ หลังจากที่ฝนตกมื้อก่อนเนาะจ้ะ มื้อนี้ข้อยก็สิพานายช่างมาหาจับกบจับอึ่งไปต้มกินแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้พาเพิ่นไปไกลฮอดไสเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิพาเพิ่นมาหาจับใกล้ๆ บ้านนี่แหละจ้ะ มาหาจับเอาอยู่นำตลาดใกล้ๆ บ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง มาแป๊บเดียวบ่ถึงพอ 5 นาทีก็ได้พอต้มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้เครื่องได้หยังครบเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะแม่นหาง่ายคักอีหลีเด้อจ้ะข่อยมื้อนี้ ปกติแล้วเพิ่นหาอึ่งก็สิได้พอต้มหม้อหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาบ่แม่น 2-3 ชั่วโมงพุ้นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยมาแป๊บเดียวคราวเดียวเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้พอต้มแล้วเด้อจ้ะ ได้เครื่องได้หยังครบเรียบร้อยเด้อค่ะ จากนั้นก็พากันกลับบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง จะแม่นหาง่ายคักง่ายแน่เนาะค่ะ <laughs> ตัดภาพมาตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้นายช่างเพิ่นก็สิเป็นคนจัดแต่งแบ่งบายเองเด้อค่ะพี่น้อง เมนูแบบนี้ข้อยก็บ่ค่อยถนัดปานใดเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิให้เพิ่นโชว์ฝีมือเต็มที่คนเดียวเลยเด้อค่ะ ส่วนข่อยก็สิเป็นคนนั่งถ่ากินเด้อจ้ะ อันดับแรกเลยนะคะพี่น้อง ก่อนเพิ่นสิเอาอึ่งมาต้มแบบนี้ เพิ่นก็สิเอาไปต้มล้างเมือกล้างคาวมันออกดีๆ ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ไปล้างไปถูไปขัดออกดีๆ ให้มันสะอาดดีก่อนเนาะจ้ะ จั่งค่อยเอามาต้มเนาะค่ะ มันจั่งสิบ่คาวเนาะค่ะ จากนั้นเพิ่นจั่งค่อยเอามาต้มใส่เครื่องเทศสมุนไพรหลายๆ เนาะจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหั่นลงไปหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อให้มันดับคาวแก้คาวเนาะจ้ะ ตัดภาพมาตอนนี้ต้มอึ่งเพิ่นก็สุกก็เปื่อยพอดีเลยเนาะค่ะพี่น้อง ใช้เวลาต้มนี่บ่แม่นเกือบชั่วโมงหนึ่งพุ้นบ่ค่ะ ต้มๆ ตุ๋นๆ ไปเนาะจ้ะ ต้มจนว่าให้มันเปื่อยมันสุกแบบนี้เลยเด้อค่ะ ขั้นตอนวิธีทำมื้อนี้ก็อาจสิบ่ได้บอกรายละเอียดนะคะพี่น้อง เพราะว่าข่อยก็บ่ได้เป็นคนถ่ายเองเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิให้นายช่างเพิ่นเป็นคนถ่ายเด้อจ้ะ มันก็เลยสิอุจุอาจะจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตัดภาพมาตอนนี้ก็คือแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่คะพี่น้อง ต้มอึ่งฝีมือนายช่างข่อยมื้อนี้เด้อจ้ะ มาเด้อ มาเด้อค่ะพี่น้อง มาซดนำกันแซ่บๆ เด้อค่ะ มากินไข่อึ่งนำกันแซ่บๆ เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินต้มอึ่งเนาะค่ะพี่น้อง น้องก็สิมาเป็นโตๆ แบบนี้เด้อจ้ะ แต่ว่าไข่นี่เต็มท้องทุกตัวเลยเด้อค่ะพี่น้อง เลือกเอาแต่ตัวแม่ไข่มาต้มเลยจ้ะ ไข่เต็มท้อง ไข่แบบมันแบบแซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขนาดข่อยกินบ่ค่อยเก่งเด้นี่ ข่อยก็ยังกินมันกินเป็นตาแซ่บขนาดนี้เด้อจ้ะ ถ้าคนที่แบบเพิ่นกินเก่งๆ น่ะบ่ค่ะพี่น้อง ป๊าด เพิ่นสิบ่ซดใส่คำโตคำโตพุ้นบ่ค่ะ กินไปกินมามื้อนี้อยากสิบอกว่าแซ่บคักเด้อค่ะพี่น้อง ยิ่งตรงไข่เพิ่นน่ะแหมจ้ะ แซ่บคักมันคักเด้อจ้ะ ข่อยว่ามันกว่าไข่ปลาพุ้นเด้อจ้ะ สงสัยสิมีรอบหน้าอยู่ดอกค่ะ ปกติแล้วทุกปีก็บ่ค่อยได้ซื้อมาเฮ็ดกินนะคะพี่น้อง สำหรับเมนูต้มอึ่งนี่เด้อจ้ะ แต่ว่าปีนี้บ่ฮู้เป็นหยังหรอกค่ะ อยู่ๆ ก็คิดอยากกินแหมจ้ะพี่น้อง เลื่อนฟีดไปทางใดก็เห็นแต่เพิ่นต้มอึ่ง ก็คิดอยากกินนำเพิ่นเด้อจ้ะ พอได้กินแล้วก็ติดใจซั่นตั๊วละ ยิ่งตรงไข่เพิ่นน่ะแหมค่ะพี่น้อง มันคักแซ่บคักเนาะจ้ะ สมคำล่ำลืออีหลีเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดกินบ่เป็นคิดอยากกินเมนูต้มอึ่งนี่ ข่อยแนะนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง แนะนำกินตรงไข่เพิ่นเลยเด้อจ้ะ กินแล้วสิติดใจเลยเด้อค่ะ ไข่เพิ่นนี่ทั้งมันทั้งแซ่บสุดยอดบักคักเลยเด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไว้มาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้แพรวาแหน่เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วจ้า ไปซดน้ำต้มอึ่งแซ่บๆ ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า